คุณผู้ชมเดี๋ยวย้อนไปที่สน.เตาปูนนิดนึงนักข่าวก็ไม่ถือว่าผิดหวังหรอกค่ะแม้บิ๊กโจ๊กเนี่ยจะไม่ได้ไปนะคะแต่ในเวลาไล่เลี่ยกันกับที่ทนายความของบิ๊กโจ๊กไป
ครับ
ทนายตั้มวันนี้ก็ไปเหมือนกันค่ะไปยื่นแจ้งความเอาผิดกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบิ๊กต่อฐานฟอกเงิน นายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเดินทางไปที่สถานีตำรวจนครบาลเตาปูนเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ไม่ใช่แค่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ท่านเดียวนะคะ ทนายตั้มเนี่ยฟ้องร้องไปถึงภรรยาของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ด้วยรวมไปถึงบัญชีม้า2บัญชีในข้อหาร่วมกันฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงินพร้อมกับมอบพยานหลักฐานชุดเดียวกันกับที่เคยมอบไว้ให้กับทางปปป.ไปก่อนหน้านี้ โดยภายในสัปดาห์นี้ทนายตั้มบอกว่าเดี๋ยวจะนำพยานเข้าไปให้ปากคำที่ปปป.ด้วยและอยู่ระหว่างการประสานทางนางพิมพ์วิไลคนนี้คือเจ้าของบัญชีม้าที่มีเส้นทางทางการเงินเชื่อมโยงไปถึงตำรวจระดับสูงหลายนาย ซึ่งทนายตั้มบอกว่าเดี๋ยวจะประสานพิมพ์พิไลไปให้ปากคำด้วย ยืนยันว่าการดำเนินการของตนเองมีพยานหลักฐานที่ชัดเจนค่ะไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินบริจาคที่ผิดปกติไปให้กับวัดต่างๆ2วัด มั่นใจพยานหลักฐานจึงออกมาร้องเรียนเพราะตนเองในการที่ออกมาร้องเรียนแบบนี้ก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่จะถูกดำเนินคดีกลับในภายหลังได้ นอกจากนี้ในส่วนของประธานวิปฝ่ายค้านนะคะทนายตั้มบอกว่าประธานวิปฝ่ายค้านเองก็ประสานข้อมูลมาขอข้อมูลต่างๆในคดีนี้ที่ตนเองด้วยซึ่งหลังจากนี้จะติดตามดูว่าพนักงานสอบสวนจะดำเนินการตามที่แจ้งความไว้หรือไม่และถ้าหากไม่มีความคืบหน้าก็จะดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวนต่อไปด้วยค่ะ